เข้าว่ามีเขากินจากมือเลยชงสามมือชงสามมือบัวเบิ้ลน้ำกันแล้วพี่น้อผาโคมนาะกะที่ว่ามูลอุปุ่ยเลยนะพี่น้องพี่ลิพี่โลนาองสบายดีพี่น้องยินดีตอนครับข้าสูซองบาลีอีกเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะตอนนี้กะเข้ากะได้มาพบมาเจออีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องกะ เป็นครอบครัวที่ว่าทุกอย่างขาดแคลนเนาะแล้วก็บ่มีกําลังอะนะอ่าหับพลานักเลยทีเดียวเฮือนนี่เนาะกะเขาก็ได้รับการแนะนําจากชาวบ้านมาเนาะกะนี่เป็นเฮือนเพื่อนพี่น้องเป็นเฮือนเสาไม้แล้วก็มันมันเนื่องเนาะพี่น้องเนาะมันมันมันจะเนื่องมาทั้งนี้เนาะอ่าเพื่อนจึงได้เอาไม่ขำไปนะหยาดมันล่มเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าล่มมานี่กับบูว่าจะอยู่ได้หรือบ่เนาะเขาก็ลองพาพี่น้องมาเบิ้งพร้อมๆกันเนาะ อ่าว่าสภาพเพื่อนเพ่อนเป็นเนีน่มันเนื่องแบบนี้นะอย่างมันนะอ่ามันจะเนื่องมันอยาดมันโล่งอยู่นนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราจะพาออกหอเพื่อนน้อยนึงนี่เป็นหลังคาเนาะเพื่อน,น,นนะอยู่ในตารางก็จะมีฟืนมีอย่างนี่น้องเน่ยสภาพเพื่อนเพื่อนเนาะ เป็นเฮือนสูงแต่ว่ามันมันเนื้องนะอย่างรมเนาะพี่น้องเนาะเป็นเฮือนเสาตั้งยังได้พี่น้องเ่ราะมันเสาฝังเลยนี่ก็คือเป็นเสาตั้งเนาะแต่ว่ามันมันมันบุษากแล้วนีนะ่ไม้ค้ำนะไม้ค้ำมนะอย่าม,มันลวมก็มีอยู่ซองซองอันคนะ้ำเนาะอันจะมีหนึ่งซองอันเนาะ มาคำเหือนไหมก้าโอเคนะพี่น้องเป็นเนืได้เฮาก็ลองเข้าไปชอบถามรายละเอียดน้ำผึ้งเลยเนะาะแนี้าลองขึ้นมือหาผึน้นโอ้น้อก,กันไดน้เลยเนาะเป็นกันใดใไ,นะไ,ได้เห็นไหมเนาะประตูนี่มันสิสตโตเลยเนาะสบายดีไย ืใส่ลูกน่ะหน่อยมานั่งน้นเมียไหมมาไว้มาไว้มาเว้มันนั่งน้ำลูกไหมมันนั่งน้ำเมีไหเพันหยาดนะจะไหนพันหยาดนะที่เออหน่อยสบายดีไหมน่อยเออหน่อยสบายดีไหมหน่อยจากมานาั่งพี่มะมให้มันเห็นมาทุกคนมะมเต้นเลยยกอเต้นดักกี้ <laughs> thì, mất đâu ai? Ờ ở cứ sắm cân mất nó luôn nó Bố mẹ phép 3 con à Bố mẹ đi Mẹ Mẹ phép Bố mẹ Bố mẹ đi Hà ta nói mẹ Khó nhà thảm đấy sư nhỉ Sư Đời ưỡi sư nhỉ Nàng phi <laughs> Sư nhỉ, thì. <laughs> thì. Thì. Sư, nhỉ? sư nàng thi ừ. อายุจากปีได้สามสิบปีสามสปีโดยมีมีลูกจากคนก่อนเลยนี่สา,สามคนนี่หนึง่งสองสามน้อโดยปันนองเดี๋ยวนี่อาชีพพ่อนี่เฮ็ดยังก่อ <laughs> นเลยเฮ็ดไทเฮ็ดไทยโดย เห็ดไกวางบ่เห็ดไทนะเห็ดน้อยเห็ดน้อยเข่าจักกระลงสองกิลสองกระลอ,อัน้าวคอนี่าถามเลยอันเราไอาได้ซนนะ่ะพัวของเจ้าน่ะไอจะลอรฮะเลย อยู่บ้านยางพัฒนาบ้านยางพัฒนาเอาเราคือบ่อมาอยู่นี่เป็นเนี่ยิดผิดกันผิดกันเล่าหนีไปพี่นไปโดนแล้วบ่โดนวัดหกปีแล้วหกปีผิดกันน่ะไปอยู่พี่นนอนหกปีป้าโมเป็นป้ากันหรอบโมป้าเถอะ โอป้าอว้าพิดกันแล้วหกปีก็ป้ากันป้ากันแล้วดิโอป้ากันได้หกปีแล้ว๋อแบบนี้เพราะใครเนียคิดว่าพิดกันจนว่าไปยูเพื่อนนอนหกปีก็คดทุษเนี่ยมาเป็นยาเขาก็งงซื่ออันนะแซดเด้ลูกโก้เป็นผู้ใดผู้นี้เนาะน่อยสิอย่างน่อย

อายุจากปีสุดแปดปีลูกเจ้าอายเนาะพ่อป้าเนาะเข้างเงี้ยปอยังปอสามเออนี่เนี่ยเขาเงี้ยปอสามอ่ะเบิ้งอันเสีอยนี่คือคาดมันใช่หนแมันจงกับแครคือกันเข่าปอสามนะเนาะดูโิวลองบ้ามึงนูกเป็นมั้ย เออเวลาเวลาเขาเบาน้ำผู้ยไงเบาน้ำพอน้ำแม่ไยเบาน้ำคูคือกันเขาต้องว่าด้วยเจ้าเนี่เนอะเาต้องว่าอื้อเนอะเป็นบ่เออสุดเราผู้สุดท่านผู้นี่จักจักจักปีเราคนนี้หกปีหกปีน้อยน้อยสี่น่ะโซนสี่โซนด้วยอ่ะอาเขาเงี้นปนอย่างปนหนึ่ง หป,ป,ปีอย่ามันกุดพอส่วงอา่ราังปเีเอาเอาเล่าหกปีอ,ะอ่ะขวดใหญ่นอะหกปีแปดปีนะเนกะ่าปีซ้ำกันมาเลยเนย <laughs> าอซ้ำกันมาเจาออาชซีเพ้า,พานี่กับมิเตะไทยเน้อตอนนี้นี่เข้าเป็นผู้เบิงแยงเด็กน้อยสามคนนี้เนาอผู้เดียวเลยเนาอ อเฮือนเฮานี่บ่ยานมันโลมายานเออเอาใหมาค่ําไปเนาะโอเคอืมอยากแปลงเด้อยากแปลงอยู่บ่อยากแต่งเออแต่ว่าบ่มีคนแปลงให้ติเออโอ๊ยด้ยโอบ่นอนเฮาอันนั้นน่ะนอนนํากันั4คนเลย เขาขอเบิ้งอะไรดิเออเนี่ยบ่มีอีกวันหนึ่งเพื่อนทับไปเนาะพี่น้องบนนอนผ้าโฮมนะเบิ้งน้ำกันแล้วพน้องพาโฮมเนาะกะถือว่ามูนอุ้ยปุ่ยเลยเนาะพี่น้องพี่ลิพี่โลเนาะใส่ข้าวสานแฮมี่บ่บ่มี นี่เป็นบอนดังไฟนะพี่น้องอันนี้เป็นบอลว่น้ำเพิ่นเอานี่มาขันไว้หน่อยนึงแล้วก็อันนั้นเป็นบอนนอนท่งนี้เป็นบอนดังไฟผ้าลูกกินข้าแล้วนั่งเถอะเข้าวสวยนี่นะข้าวสวยนี่ยไม่ได้กินเทเนาะเอามันสวายได้สนานหน่อยไม่อยากกินข้าวอะ่ะ อยากกินเออยากินบมียากอ่ะหนอยอยกอ่ยากกินข่าวอ่ะยากบัวอรกินข่าวเถอบัวนเอาหน่อยก็ไ่ได้กินข่าวเถอะนอนพี่น้องหน่อยไ่ได้กินข้าวกินน้ำนะฮาบ่ามีข้าวกินจากเมื่อเลย สองสามมือสองสามมือบอว่าไ่ได้กินข้าวเลยสองสามมือนะกินที่กินตอนเศร้ากินตอนเศร้าเอาทั้งหนมากินบอว่าอันข้าวตอนเศร้านะเาเอาทั้งหนมากินก่อนเขากินตอนเศร้านี่นะเข้าวทั้งหนมากินมือหนีบเงินมากินเอาน้มพี่น้องอ่ะไหนนะเอานนั้นพี่น้องมานะอืม เพิ่นเพิ่นเบาภาษาลาวไม่ค่อยได้ปันใดน,น,นะยังเนาะก็มีอันคนอยู่ทางหลังบอกหนึน่งน่ะนุะน่งยากค่อยสมควรน่ยดีแต่ว่ารู้กันแต่เขาเฮียนมดเนาะมีบอกเครื่องนักเรียนน่ะมีชุดเนี่ยบ่มีบ่มีบ่มีไปงเรียนนุ่งแบบนี้ไปเลยเออ โดยโดยแบบนี้ไปแล้วพ่อพ่อจะไม่ปุ่้มีบิ๊กไปเขียนกลับไปแล้วนะเนาะอะ่นะมากอบมอบเงินเพิ่นขอ้เฮาเอายางไปมันคือลุ่มๆแม่นะสมควรเดี๋ยวนี้อะนะพ่อของเด็กน้อยนี่ก็มามาเบิ่งเด็กน้อย บัวมะบ่งเลยอ๋อบัวทงข่าทรงน้ำเลยก็คือให้เจ้าเลี้ยงผู้เดียวเลยนั่ยเจ้าก็มักไปหาพ่อบ่ไปพวกไปเจ้าก็ไปอ่ะก็คิดฮอดพ่อเชี่ยเองเปี๊ยไม่เชี่ยเปี๊ยนะคนเราบุกิีนฮอดหน่อย น่อยน่อยน้อยกันยังเห็นหนาพอเสมอไม่อเห็นเห็นเไม่เห็นคนนี้ผู้ลูกหลานนะนะแต่พวกใอยปางไม่ได้ชุดเนาะชุดนี่คือจิสลัดยูใหญ่มากนะคนบอกปากเบาๆเนาะชุดเห็นหนาพอกันยังเจือเชือเป็ือ ชื่อ,อแต่พอบ่มักมาหาเนาะอา่านอนน้ำกันมีผัเสื้ออยุสองอันเนาะเมาเห็นด้วยเนาะนอนน้ำกันสี่คนเนาะผ่าห่มคือขาดหมดจ้านะ่ขะขาดมดมุงก็บม่มีโอแม่นอเราไปเห็นมุงเนาะมุงบ่มีเลยยุงบกัดอ่ะกัดอกัดกัดก็โอ้เอา าบมีดูหนูให้เขาเห็ดยุ่ไก่อะไก่โอยางไปจากประมาณจากสั่งก่อนสั่งสมงไปสั่งสมงไปสั่งสม่งไปพันยาไปน่ะด้วยแล้วอนะเขาขอเนี่ยทานทต่มันเข่านำเขามากินแต่ละมือเขาซอกทั้งในมากินก่อนไปเสียยาไปจัง ในกระโลงหนึ่งจักมือจังไหนกระโลงหนึ่งมือนึงอ่ะมือหนึ่งมือหนึ่งกรลงหนึ่งกระโล่งข่าเปือกน่ะข่าัซนมือหนึ่งไดีกระโล่งข่าแซนหนึ่งป้าก็เดี๋ลายอะไร่นเนะข่าัซนข้าะหนึ่งกระมือกระโกมงอกะลงโกะอ่ะงอขาวกงอเมันขัาขเปือกเนาะพันมาเพื่นไปจากมือนึงได้ขาเปือกันกระลงนึงเนา ก,ก,ก,กิโลหนึ่งก็ประมาณสิบกิโลอืมกิโลหนึ่งสี่พันพอดีสี่สี่พันกีบนะอืมได้มือหนึ่งสี่สี่พันกีบเป็นไปเสียใหญ่ให้ให้คนอยู่ในบ้านไอ้ที่อ่าได้เข่าแล้วก็มาสูลูกกินอื้อมือนี้ไม่ได้กินเข่าเท่ามือน,น่ะปวดไม่ยากกินนะอยากกินเออบนนี้เท่ากินอยากกินแต่พ่มีอื้อโอ้โหถั่วถั บางได้หน่อยอมรม,มแลม,มอยู่เขาถามโอ้ปากน้ำบ๊วแมนยากกินเข่าจนบ๊วปากอ่ะ <c oughs> สีซาแล้องยังมัม้ย <c oughs> เอาน,นี่นะเขาเจ้าเงินให้เจ้าไปซื้อเข่ากินเนอะ <c oughs> ไปซื้อเข่าสารมาสู้ลูกกินซะเนะ <c oughs> อะเพราะว่าผู้ใดกินเข่าเนี่มันก่อนอันตรายนะเขาจะให้แสนหนึ่งเนี่ยน้องยังมั้ยเอาไปซื้อเข่าสารแล้วก็มาหนึ่งสู้ลูกกินเนอะ วอาจะดูเด็กน้อยนะมื้อนี้เฮาบก็ด้เอาขนมตีรดมานําถทาขนมตีรดมานําใจเด็กน้อยกินเนาะอยากกินข่านะไปดีอาณาเกาะนั้นน,นี่เงื่อนเท้เาให้นี่เป็นเงื่อนของผู้ใ้ญยใจบุญอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นซื้อว่าพี่ฝนกับพี่จอยเพิ่นฝากม่เอาเฮาไว้ช่วยเหลือคนที่ทุก์จนนั่นแหละเฮาก็ไม่เห็นขบค้าวเ,เป็นขบข้าวหนึ่งเขาก็เลยว่าช่วยเรือไปเอาเงินไปซื้อข่าแล้วก็มาสู่้ลูกกินเนะ เพราะว่าสะดวกเล็ก,กน้อยแม,ม่บังแม่ทำร้านโรงแรมนี่นี่บ่แม่เปนยักกินเข่ากินบป่ปลากันเงาสะดวเพื่อนโอเคเพราะชั้นกะเขาจะได้กลับละอ่าถ้าหากว่ามีผูญญ้ใหญ่ใจบุญเพื่อนช่วยมาเนาะเอาลืมถามเนาะถ้าหากว่ามีคนยักษช่วยนี่เจ้ายักษดใดย,ยังก่อนยักให้เพื่อนช่วยยัง <laughs> มันยังก็อนมันยังเอาอขอได้เพื่อนช่วยมาอืมโดยโดย ว่าสั้นก็เนี่ยเขาจะได้กลับก่อนถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจ,ใจบุญคนช่วยมาแล้วเขาจะเข้ามาตืิมเมื่อนี้ก็เอาเงินแสนในเงินไปซื้อเข่าแล้วก็มาสูุลูกกินได้ประมาณสิบกิโลนี่แหละแสนเก็บนะเพราะว่าอยู่บ้านเขาเดี๋ยวนี้เขาเจ้าคานกิโลหนึ่งต่อสิบพันแสนหนึ่งก็ได้อยูสิบโลนะเอาเขากลับก่อนนะสเนนะ่กลับก่อนนะฮับนะบ๊ายบายเพื่อนบ่บ๊ายบายแบบนี้บ๊ายบายเนนออเพ็นบ่ชุด เออน้อยไปเอ้ยเห็นห้อยเงียบัดนี้ได้กะโอเคเนาะพี่องเนาะสำหรับครบคว้านี่กะเป็นครบคว้านึงที่ว่าเพื่อนันเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะผู้หญิงผู้เดียวพี่นเนงะเลี้ยงลูกสามคนเนาะสามกันเป๊ะเลยสามคนเนาะผู้หนึ่งหกปีผู้หนึ่งแปดปีผู้หนึ่งเก่าปีเนาะแต่ว่าเบิ้งคือว่าทอกันแล้วเนาะแต่ว่าเพื่อนกันยังดีที่ว่าส่งลูกเฮียนเข่าพอสองพอสามไปเนาะช่วนว่าผัวเพื่อนันป้ากันได้หกปีแล้วเนาะ อ่าก็คืออาจจะมีลูกผู้สุดท้ายนี่แหละเนาะป้ากันนะหลัก็อยู่คนละบ้านเนาะเฮ็ดให้แล้วพอเพิ่นก็บ่มาเบิ่งบ่มาแย่งมาตามแถวสอบทางมันผสมเข้าส่งน้ำนะให้เพิ่นเบิ้งแย่งลูกผู้เดียวเนาะก็แต่ละมื้อก็คือต้องได้ไปอ่าไปเสียหญ้าให้เนาะเสียหญ้าให้กับชาวบ้านหลังจากที่ว่าได้เงินหรือว่าได้เข้ามาเนาะเพิ่นก็จะมาช่วลูกกินนั่นแหละมื้อนี้บ่ได้กินข้าวแถวเพิ่อนมาเนาะเฮาก็เอาเงิน ของปุญญ้ใหญ่ใจบุญเพื่อนำช่วยเหลือไปหนึ่งแสนกิ๊บเนาะก็คือทางพี่ผลแล้วก็พี่จ้อยเนาะอยู่ทางประเทศไทยนะั่นแหละก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นขอยเพิ่อนอยู่ดีมีแห้งปลอดจากโรคภัยไขยเ้เจ็บเงินคำไหลมาเทามาสาธุโอเคพี่น้องแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะส่วนมาจะเป็นคลิปใดแล้วยูไทก็อ,อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเกา่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี